สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่เทพีเพอร์เซโฟนีหญิงงามผู้นี้เป็นราชินีผู้เลอโฉมแห่งปรโลกชื่อว่าเทพีเพอร์เซโฟนีเป็นพระธิดาของเทพสุดกับเทพีดิมิเตอร์เป็นเทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ถ้าหากนางไม่อยู่จึงจะทำให้ที่นั่นแห้งแลง้ง ความสวยของนางเป็นที่ถูกใจของเทพฮาเดสในอาณาจักรใต้พิภพ,พมากที่สุดจึงทําให้เทพฮาเดสลักพานางไปใช้ชีวิตคู่ในภาคพิภพ,พ,พเทพฮาเดสมีความสุขที่ได้เคียงคู่กับนางแต่นางทรงเกลียดพระสวามีมากที่สุดเกลียดถึงว่าต้องเย็นชาไม่ยินดีไม่ยินร้ายในการครองคู่ แต่เมื่อคราใดนางได้ขึ้นสู่พื้นพิภพบใบหน้าที่เย็นชาจะกลับกลายเป็นใบหน้าที่สดใสสดชื่นอารมณ์ดีความหแห้งแล้งบนโลกหายไปความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมอ้อยชแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ